อ่ะนี่นะครับแห้งแตกแบบนี้เป็นทรายเขาเรียกว่าร่วนปนทรายนะครับใช้รถไถยกล่อง
ครับ
เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะร่องก็ถามว่าสวยไหมก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับก็มีหลุมมีบ่อต้นทุเรียนที่ปลูกอย่างเงี้ยครับบางทีบริเวณด้านเนี้ยครับมันเป็นช่วงเนินจังหวะเนินนะครับมีปุ๋ยเยอะมีปุ๋ยอะไรไหลมาเป็นช่วงจังหวะค้างก็งามดีนะครับนี่นะครับมูซันคิงสองปีโหอย่างโตเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่รอดแล้วเนาะรอดรอดเนาะ
โอ้รอดแต่ก็มีโอกาสจะไม่รอดถ้าไม่ดูแลต่อบรรยากาศดีเหลือเกินครับผม
อ่าน้ำน่ะดี
โอ้มีปลาให้ตกด้วยครับ
มีนะ
คลองธรรมชาติ
บองหลามี
น้ำนี่อยู่ทั้งปีไหมครับพี่
ทั้งปีครับ
ไม่แห้งเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับบรรยากาศเหลือเกินเลยสวัสดีครับ
อืมไม่แห้ง
สวัสดี
ครับ
พี่
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่า
อาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้ผมมาเยี่ยมสวนทุเรียนพี่เกื้อนะครับอยู่ที่อำเภอนาดีเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
เขาเรียกอะไรบ้านโคกสั้นเหรอ
ครับ
เอ่อบ้านหาดมะกอก
ครับ บ้านสะมะกอกนะครับที่นี่
บ้านหาดหาดมะกอก
หาดมะกอกนะครับเป็นทุเรียน
ครับ
ปลูกทุเรียนมาสองปีใช่ไหมพี่
สองปีกว่าแล้วครับ
ถูกใจไหมพี่อ่าผมถามก่อนทุเรียนที่พี่ปลูกเนี่ยที่ปลูกมาสองปีกว่าเป็นไงบ้าง
มาก็พุ่มมันพุ่งโตมานี่เนี่ยครับ
เพิ่งโตใช่ไหม
ตอนมาใส่หิวมิกนี่แหละ
อ๋อ
สิงโตน้ำเงินน่ะ
โอ้พี่อย่าโฆษณาให้ผมเยอะเอาจริงๆนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจมาเรื่องโฆษณาสิงโตน้ำเงินนะครับแต่ผมอยากบอกว่าหลายๆคนที่ผมให้เอาไปใช้เขาก็กลับมาซื้อไปใช้มันก็โต
<laughs> จริงๆน่า
ก่อนหน้านี้มันไม่โตเหรอ
ครับ
โอ้ยมัน
อันนี้พี่คนนี้คือเป็นพี่ที่ดูแลสวนนะ
ค่าคนดูแล
อันนี้เป็นเจ้าของ
ครับ
เมื่อก่อนเคยคิดจะตัดทิ้ง
ครับโบจะไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่ปล่อยทิ้งเลย
ไม่เอา
บ่อยทิ้งจริงๆครับ
มันไม่สวยเลยเหรอ
โอ้เนี่ยมันเพิ่งมาโตมานี่นี่ ขั้นทูบหมดแล้ว
มันจะเป็นก้านธูปที่
อ๋อ
มันขึ้นแค่นี้เอง มันก็พุ่งแล้วนี่
ครับ
เหรอ
อ่าพุ่ง
ผม ผมก็ยังว่า เออพี่จะเข้าใจอะไรผิดไหมว่ามันไม่โตเพราะผมมาดูว่ามันมันก็โตพอใช้ได้นะ
มันโตไปเรื่อยแหละเนี่ย มันเพิ่งโตมานี่จริงๆครับ
อ่าโตพอใช้ได้
ตอนนั้นนอกปุ๋ย
นอกปุ๋ยด้วย
ครับ อ่าทุเรียนที่ผมมาดูสังเกตดูนะครับท่านผู้ชมมันมีที่โตแล้วก็มีที่ไม่โตปลูกพร้อมกันใช่ไหมพี่
ครับพร้อมกันหมดเลย
อ่ะปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าพี่เขาอ่าไม่ได้มาดูแลเองแล้วก็ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งบ้างสองครั้งบ้างนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับทีนี้ผม
นะ
ก็มาแนะนำให้นะครับน้ำดีมากแต่ดินที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
มือใหม่มือใหม่ได้
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
น่าน้ำน่ะเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ่ะผมจะพาไปดูนะครับว่าดินทำไมไม่ดีดินมันเป็นทรายแบบนี้ครับอันนี้ครับผมกวาดให้ดูเลยครับนี่ นี่ครับเป็นอย่างนี้
นั่นแหละ
อ่ะนี่นะครับแห้งแตกแบบนี้เป็นทรายเขาเรียกว่าร่วนปนทรายนะครับแต่ว่าอ่า
ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้อยู่ครับแต่ว่าการ
ต้องเสริม
การปลูกทุเรียนเนี่ยจะให้ดีเหมือนทางจันทบุรีสู้เขาถามว่าได้ไหม
ไม่ได้
ต้องใช้ทุนเยอะใช้ปุ๋ยเยอะเพราะอะไรเพราะว่าดินเนี่ยคุณภาพมันต่ำกว่าทางด้านนู้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนุภาคของดินเป็นเรื่องของการอุ้มปุ๋ยเป็นเรื่องของ การระบายน้ำอ่ะทุกอย่างคือจะแพ้ดินแดงดินลูกรัง ครับแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้
ครับ
รสชาติจะอร่อยไหมอร่อยเพราะดินเราจะโศกไวการออกดอกจะออกได้เร็วกว่า
ครับ อ๋อ
ครับผมอยู่ที่คนรู้จักเข้าใจทำโคกเข้าใจการให้น้ำเข้าใจการกักโศกอันนี้ก็จะไว
ครับครับ
ไอ้คำว่าการโศกคืออะไร
คำว่ากักโศกก็คือเวลาทุเรียนเนี่ยก่อนมันจะ
ดอก
ออกดอกเราจะต้องทำให้เขาเครียดเขาเรียกว่าการกักโศกเพื่อที่จะเอาดอก
แข็งเป๊กเลยนะเนี่ย ครับ แล้วเหรอ ครับถ้าไม่
ถ้ามีความชื้นเยอะๆพี่กักยังไงมันก็ไม่ออก
ไม่โดนน้ำของเขา
แต่ถ้ามีอากาศเย็นออกมาพร้อมกันกับที่ดินดีๆ
เนี่ย
อ่า
อ๋อคือคือหยุดหยุดเบรกเบรกน้ำใช่ไหมเบรกน้ำใช่ไหม
เรากักโศกออกดอก ถูกต้องมันจะออกดอกได้ง่ายกว่าถึงแม้การออกดอกจะออกเร็วกว่าเขาแค่สิบวันก็มีผลต่อราคาทุเรียน ครับถ้าเราแก่ไวหรือสุกไวกว่าเขาเราก็ได้ราคากว่าประมาณนี้แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทุกท่านไปหาดินทรายมาปลูกทุเรียนนะไม่ใช่ครับผมเรามีแบบไหนเรามีต้นทุนแบบไหนที่ถูกหรือว่าเราไปเลือกแล้วมันถูกใจเราก็ให้เราเลือกเอาแบบนั้น
ครับ
ครับผม ถามว่าสวยไหมก็ก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับผมเขาก็ยกล่องนะครับใช้รถไถยกล่อง
ครับ
เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะล่องก็ถามว่าสวยไหมก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับก็มีหลุมมีบ่อซึ่งหลุมบ่อที่อยู่ใกล้โคนทุเรียนเวลาฝนตกน้ำขังอันนี้ไม่ดีนะครับต้องทำให้โคก
ครับ ครับ
slope นะครับให้น้ำไหลมาอยู่ช่องเดียว แล้วก็ให้ร่องนี้ระบายน้ำออกไปที่ไหนก็ได้ที่ที่ไม่อยู่ในแปลงทุเรียน
อ๋อ เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขุดให้มันออกไปนู่นเลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็จะได้ผลดี ครับเนี่ยมันขังอยู่พี่ก็พยายามปล่อยมันออกไป
อ๋อครับครับ
อ่า ตอนนี้ยังไม่มีเสียผลเสียกับทุเรียนพี่แต่วันหนึ่งทุเรียนพี่เข้าปีสี่ปีห้า
ครับ
จะเริ่มมีผลเสียถ้ามีน้ำอยู่ในนี้
อ๋อครับครับ
ครับผม อันนี้หลงลับแลนะครับปลูกค่อนข้างจะโตช้ากว่าหมอนนะครับหลงลับแล
อ๋อ
ฮะอันนี้กิ่งขึ้นมากเลยนะเสียดายไหม
โอ้
ตัดเลยครับ
ตัดเลยนะ ครับ
โอ้
มันเยอะเกินครับผม
เหลือสามกิ่งหรือหรือเจ้าสอง
แต่ก่อนเนี่ยมัน
อันนี้ต้องเอาไว้อย่างเงี้ยพี่เสียดาย
น็อกปุ๋ยแล้วมันมันมัน
อันนี้
มันฟื้นมันฟื้นมัน
อ่าอันนี้ก็
สลบ
อ่ามัน
คือธาตุอาหารไม่พอนะ
สลบเนาะ
มันแตะ
เนี่ยมันเป็นเชื้อราด้วยแล้วก็ขาดธาตุรองธาตุเสริม
เหรอ
ครับ
พ่นพ่นอะไรเนี่ยครับ
ก็พ่นตัวที่ผมให้พี่มาน่ะสามขวดสี่ขวดเดี๋ยวพี่ต้องไปเอาเพิ่มอีกสองขวด
ได้ได้ครับ
ครับพวกแมกนีเซียม สังกะสีทองแดงเหล็กอะไรพวกนี้มันจะมีรวมอยู่ในขวดเดียวกันอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับครับ ครับ
ตอนนี้สมบูรณ์
เบื้องต้นก็เอาประมาณนี้ก่อนครับอันนี้หลงลับแลนะครับ
ครับ
พวกนั้นหมอนทองหมดเลยหมอนทอง
ครับ
ดูที่ใบใช่ไหมจ๊ะ
ดูที่ใบครับผม
ใบเล็กยาว
อ่ามันจะเป็นใบทรงเรียวๆกิ่งเป็นไม่ค่อยอ้วนครับแล้วก็ใบเขาจะมีลายจุดๆจะ
อ่า
เป็นลักษณะการขาดธาตุอาหารได้ง่ายครับใบพวกทุเรียนเบญจพรรณนะครับมีหมอนทองอ่ะที่ดูสมบูรณ์ที่สุด อ่ะให้ดูลองกองครับนี่ลองกอง ครับมันจะเป็นนี่เขาเรียกว่า
ดินไม่สมไม่
ดินไม่สมบูรณ์แล้วก็การปลูกไม่ถูกลักษณะซึ่งลองกองเนี่ยเขาจะอยู่ในไม้ประธานอื่นเขาชอบร่มลำไร
ครับ อ๋อ
เขาไม่ชอบร้อนอย่างนี้มีลองกองกับมังคุดนะครับที่เขาจะชอบ
ครับ
ร่มเงานิดนึงชอบความชุ่มชื้นเยอะอันนี้ก็สภาพแถวนี้นะครับมันจะเป็นเนินเขา
ครับ เดี๋ยว
สลบสไลด์
เล็กๆนะครับ slope ลงมา
สลบลงมา
ความสูงก็ชันประมาณสี่สิบห้าองศาเนินก็สูงอยู่ประมาณสัก ห้าหก เมตรนะครับก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับลักษณะของสวนเขา ครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกอย่างเงี้ยครับบางทีบริเวณด้านเนี้ยครับมันเป็นช่วงเนินจังหวะเนินนะครับมีปุ๋ยเยอะมีปุ๋ยอะไรไหลมาเป็นช่วงจังหวะค้างก็งามดีนะครับสังเกตช่วงนั้นแต่ช่วงบนๆสังเกตดูนะครับการเจริญเติบโตช่วงจังหวะที่โค้งๆอ่ะดินสูงๆอ่ะอาจจะไม่ค่อยงาม
ไม่ ไม่งาม
อาจจะต้องใส่ปุ๋ยเยอะนิดนึงนะครับ
ครับครับ
นี่นะครับมูซันคิงสองปีโหอย่างโตเลยครับ
ครับ
นี่รอดแล้วเนาะรอดรอดเนาะ
โอ้รอดแต่ก็มีโอกาสจะไม่รอดถ้าไม่ดูแลต่อ
อ๋อครับ
อ่าครับต้องดูแลตลอดครับทุเรียนนี่
ใช่ใช่
น้ำใช่ไหม
ฮะ
น้ำเนี่ยขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ครับผม
ขาดไม่ได้อะ มันต้องดูแลตลอดไปอ่ะเนาะ
ครับอันนี้ก็ลงมาอยู่ที่ต่ำๆนะครับผม
คู่นี้สวยงามมากอาจารย์ ชอบมากคู่นี้
ครับ
ฮะ
ต้องแต่งกิ่งออกนะด้านในนี่ครับชนกันครับ
ครับ ครับครับอ่ะ
กิ่งพวกนี้อ่ะผมขอหนีบสักทีเถอะอ่า
เอาเลยเอาเลยครับ
มันไส้
มันออกมา
เออ
นานแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมมีตัวอย่างแล้วเดี๋ยวผมหนีบ
อ่าครับ
หมดแล้ว
มันไส้นานนะขอสักทีนึง
หัวน้ำก็ตรงนี้ก็ตามสภาพนะครับของพี่เขาน้ำไม่ค่อยแรงนะครับเนื่องจากมันที่สูงๆต่ำๆ
<laughs> ครับ
ต้นมันโตพี่เขาก็เลยใส่มาสี่หัวครับก็ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่า
ครับ
ปรับแก้ตามสถานการณ์นะครับแบบนี้
ครับ
ตามหน้างานไปครับ แต่ถามว่ามันถูกไหมมันไม่ถูกแต่มันใช้ได้ครับ
ครับตรงนี้จะตายหมดเลยเนี่ย
ครับ
แถวเนี้ยครับ
อันนั้นด้านล่างอาจจะเกิดจากใกล้กอไผ่นะครับพี่ตรงที่พี่ปลูกเนี่ยคือพี่สังเกตดูตรงเนี้ยมันโด่กว่าเพื่อนเห็นไหม
ครับ
โคกมันเขาเรียกว่ามันเป็นกระเปาะมันไม่เป็น slope แบบ ตรงนู้นมันไม่เป็น slope แบบตรงนี้
ครับ
อ่ะพี่ดูทรง
ครับ
เวลาพี่รดน้ำรดอะไรไปเนี่ยปริมาณน้ำที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่เท่าเขา
ครับ
ไม่เพียงพอ
ครับ
ครับ ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราวิเคราะห์ได้หรือจังหวะต้นพันธุ์ตรงเนี้ยพี่อาจจะได้มาแล้วอาจจะไม่ค่อยดี
อ๋ อ
ครับ
เอ๊ะมันงามนะครับ
เคยงาม
ครับงามกว่าใครเลยเนี่ย
ครับ ถ้าเคยงามกว่าใครก็อาจจะไม่ได้ว่าบางทีปุ๋ยเราใส่มากไปใส่เกินเกินที่ทุเรียนจะรับได้
ครับ ตายตายแป๊บเดียวตายหมดเลย
ก็เลยเป็นผลเสีย อันนี้ก็เอามาแซมใหม่เนาะ
ครับเอามาแซมใหม่
อ่ะเดี๋ยวก็ลองเลี้ยงดูใหม่พี่
ครับ
แต่ตรงนี้ต้องแนะนำนะอันนี้แบบนี้นะตรงนี้พี่ต้องเสริมดินมานี่นะ
อ๋อได้ได้ครับงั้น
อ่าอันนี้ก็ต้องเสริมดินออกไป ครับมันหักมากเกินไป
ครับ ครับ
ครับ
น้ำจะไม่ลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมส่วนบริเวณทุเรียนนะครับที่ใครปลูกนะครับที่อยู่ใกล้ไผ่แบบนี้นะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าทั้งแถวเนี่ยนะครับทั้งแถวเลยนะครับถ้าไม่เอาไผ่ออกนะครับ ผลผลิตจะไม่ได้หรือได้ก็ได้น้อยนะครับได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นปกติแล้วสุดท้ายมันจะแพ้ไผ่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเอาไผ่ออก
ครับ ครับ
ด้านบนแล้วก็ ถ้าตายไม่ดีก็ต้องตัดเซาะด้านล่างนะครับให้รากไผ่ไม่มากวนนะครับอันนี้เขาเรียกว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ
อ๋อ ได้ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่าสวนทุเรียนที่นี่ มาแค่เดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้งนะครับดูนะครับ
อ่า
ทั้งสวนมีกระท่อมอยู่อันเดียวนะครับ ครับเวลามาสวนทุเรียนให้สังเกตนะครับมีรถเยอะแยะนะครับมาอยู่ที่สวนแต่ไม่มีบ้านนะครับ
<laughs>
<laughs> ครับผม ครับนี่นะครับน้ำนะครับ
เอาน้ำดายกมาหลด
<laughs>
โอ้บรรยากาศดีเหลือเกินครับผม
อ่าน้ำน่ะดี
โอ้ มีปลาให้ตกด้วยครับ
มีนะ
คลองธรรมชาติ
ทิ้ง
บองหลามี
น้ำนี่อยู่ทั้งปีไหมครับพี่
ทั้งปีครับ
ไม่แห้งเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับบรรยากาศเหลือเกินเลย
อืมไม่แห้ง
น้ำน้ำดีมาก
ครับผม
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยพลอยสุวรรณครับ
อืมอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากเลยครับให้กับ เราเราประชาชนนะครับได้ใช้น้ำ
ครับ ครับ
ได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับผม
ครับ
ปกติถ้าแถวนี้ถ้าไม่มีเขื่อนนี้ก็ไม่มีคลองนี้ก็แห้งแล้งนะครับ
แรงครับ
พื้นที่นี้แห้งแล้งมากส่วนมากเขาจะปลูกอะไรนะพี่ยูคาเหรอ
ยูคายูคามันสำปะหลัง
ยูคานะครับผม ครับ
อันนี้ต้นอะไร
อะโวคาโดครับ
อะโวคาโด
อ่าพี่เกื้อเขาอยากลองปลูกดูครับพี่
ครับ
อ่าอันนี้อะโวคาโดอันนี้พันธุ์ปีเตอร์สันครับ
อ่าผมเอาไปปลูก
อันนี้พันธุ์แฮท
ต้นเท่าไหร่กันนี่
นี่ผมคิดพี่เขาสองต้นห้าร้อยบาทครับพี่
แต่ตามหลักต้นเท่าไหร่นะ
มันเลือกมันเลือกดินไหม
ไม่ไม่เลือกดินแต่จริงๆเขาชอบพื้นที่สูงนะครับอย่างเช่นปากช่อง
อ๋อ
เขาค้อ
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวเชียงใหม่ลำพูนลำปางไปนู่นเลย
ไม่ไม่ไม่ชอบที่แฉะ
จังหวัดเลยคือเขาชอบที่ความมีอากาศเย็นความชื้นน้อย
ครับ
ครับผมเขาจะติดลูกดีบ้านผมติดแต่ไม่ดก นี่พี่เขาอยากลอง
ครับ
ครับผม
ลองดู
ครับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับด้วย อ่า ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณพี่เกื้อมากนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับพี่
ครับครับขอบคุณขอบโอ้โหขอบคุณมาก